วิธีเช็คลูกหมากเราก็จะ ขึ้นแม่แรง ขึ้นแม่แรงให้ล้อลอยนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งหรือขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็ทำการเช็คลูกหมาก ในกรณีแล้วเราอยากรู้ว่าลูกหมาก ตัวไหนเสียหรือมีปัญหาแล้วก็วิธีใช้ง่ายคือขึ้นล้อลอยเสร็จแล้วก็จับ จับล้อ บริเวณ ถ้าเป็นนาฬิกาก็เรียกเก้านาฬิกากับสามนาฬิกานะครับ ตรงกันข้ามนี้แล้วก็โยก อย่าไปโยกอย่างนี้นะโยกนี้ไม่รู้เรื่องก็คือโยกเบาๆโยก โยกแบบเบาๆอ่ะ อย่างนี้ จะพบเราก็จะเห็นว่ามีอาการคลอนอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือคลอนเฉพาะ ที่เราโยกเบาๆโยกซ้ายขวาอย่างนี้ อันนี้ก็คือลูกหมาก ลูกหมาก ปลายแขนเหล็ก กับลูกหมากแขนเหล็กนะครับ เสีย นะครับ ก็ แขนเหล็กก็คือ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ นะครับเดี๋ยวตอนเราโยกนะไปดูเราโยกนะ นี่ เดี๋ยวต้องตั้งกล้อง ตั้ง อันนี้ก็จะเห็น เดี๋ยวเอาตั้งตั้งกล้องดีก่อน มันจะได้ จะได้เห็น ลักษณะการ เวลาเราโยกอ่านะครับ อ่า น่าจะเห็นแล้ว อ่านี่คือลูกหมากอันนี้คือ แขนเหล็กนะครับ อันนี้คือลูกหมากปลายแขนเหล็กนะ เราโยกดูก่อนแต่จะโยกกันนะ นี่นะ อ่า คือมันจะขยับ มาทั้งปลายเลยมาทั้งอันเลย ถ้าขยับมาทั้งอันก็คือ แขนเหล็กมันเสียนะครับ อย่างเงี้ย นะ นี่แต่ถ้าเราขยับไปงี้ปุ๊บมันจับขยับทั้งเหล็กมันคนละมันคนละจังหวะกัน ก็คือลักษณะการเช็คลูกหมากนะครับ แล้วเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยน ตัวนี้กับ ตัวนี้ด้วยเลยไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแขนเหล็กหรือเรียกว่าไม้ตีกลองกับลูกหมากปลายแขนเหล็กนี้นะครับ ลักษณะลูกหมาก ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็คือ เอ่อ คือการ เช็คแบบโยกซ้ายขวานะอ่า เนี่ยรู้ละเราหลวมเนี่ย เราโยกซ้ายขวาจับตรงกันข้ามเนี่ยที่ที่ ที่ เก้านาฬิกากับสามนาฬิกาเนี่ยก็โยกอย่างเงี้ย ก็คือลูกหมาก หลวม แล้วก็อันนี้ลูกหมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือลูกหมาก แล้วลูกหมากปลายแขนนะครับปลายแขนเหล็ก อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้แขนเหล็กนะหรือว่าไม้ตีกลองนะครับ จะอยู่อย่างนี้ ส่วนวิธีการเปลี่ยนก็เดี๋ยว ลงให้ดูอีกคลิปนึง อันนี้ก็เป็น รางหุ้ม ที่มันขาดเมื่อกี้ ที่มาก็จะเป็นคู่แล้วก็จะมีเข็มขัดมาให้อย่างนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนไปเลย วิธีทำก็ต้องถอดล้อออกมา แล้วก็ วิธีเช็คลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อ ลูกปืนดุมล้อตรงนี้ เราก็จับบนกับล่าง จับที่สิบสองนาฬิกากับหกนาฬิกา โยกโยกเหมือนกันโยกเบาๆโยกอย่างเงี้ย โอเคแน่นทันแน่นี้ก็คือ ลูกปืนไม่มีการหลวมนะครับ แต่ บางทีลูกปืน ไม่หลวม แต่เสียก็มีก็คือ เสียงดังดังกื้อเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการ จับ จับที่สปริงโชคนี่นะแล้วเราก็หมุน อันนี้อยู่เกียร์ พี ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ต้องใส่เกียร์ เอ็น นะเกียร์ว่างไว้แล้วก็จับเงี้ย พี่สปริงเนี่ยจับพี่โช้คกันแล้วก็หมุน นะฮะหมุนล้อไปเงี้ย ถ้าลูกปืนมันแตก มันก็จะมีอาการสะท้าน สะท้านมาที่ที่มือที่เราจับ นะ อันนี้ก็คือไม่สะท้านแล้วก็ไม่มีการโยก บนล่างก็คือลูกปืนดุมล้อนี่ยังดีอยู่ ครับส่วนลูกปืน ลูกหมากแขนเหล็กกับปลายแขนเหล็กนี่ ต้องเปลี่ยนนะครับต้องถอดล้อดู ส่วนอาการ อ่า แล้วก็จะมี อันนี้ก็คือ ที่ต้องดูกันบ่อยๆคือ ยางหุ้มเพลาขับนะครับตัวนี้ก็คือยางหุ้มเพลาขับ ถ้ามีถ้าเลี้ยวแล้วมันดังแก๊ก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 หรือว่า เราใช้งานอยู่แล้วมันมีมีคราบ น้ำมันคราบจระบีอยู่ตรงล้อก็คือ ยางหุ้ม ลูกปืนเพลาเนี่ยมันขาดนะครับลูกยางหุ้มตัวนี้มันจะมีทั้งตัวนอกและตัวใน ครับ ตัวในถ้ามันมีน้ำมันเยิ้มหรือ ว่าเป็นคราบจระบีก็คือตัวในมันจะขาดแล้วก็ ซีลรั่วซีลน้ำมันเกียร์มันรั่วนะครับ ตัวในมันจะ เอ่อตัวในมันจะ เสียบเข้าไปกับ ด้านในเกียร์นะครับ แล้วก็โช้คแล้วการโช้คเสียก็คือสังเกตด้วยตาเปล่าแล้วก็ ดู ดึงเพลาดึงยางหุ้มนี้ขึ้นดูถ้ามันรั่วมันจะมี มีคราบน้ำมันแล้วก็เป็นคราบฝุ่นจับอยู่นะครับอันนี้เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็ลูกหมากตัวนี้ เราก็ดูเช็คดูเนี่ย ดูว่ายางมันขาดหรือเปล่า เช็คลูกหมากตัวนี้ก็ต้องเอาไม้ไม้งัดนะครับไม้งัดล้อดู ไม้จอดเอาไว้อย่างนี้แหละก็เอาไม้งัด งัดขึ้นลงแล้วก็จะเห็นว่ามัน มันมีการขยับ ตรงนี้นะครับ ขยับตรงลูกหมากเนี่ย ก็คือมันจะเสียนะครับ ส่วน เบรกก็ ต้องถอดล้อออกมาแล้วดู สวิตช์จาระบีสลักเบรกข้างในนี้ นะครับ เราต้องดูอยู่ประจำ แค่นี้เอง ไม่ยาก เดี๋ยววันนี้จะ ทำการถอดล้อก่อน เพื่อจะเปลี่ยน ลูกหมาก